สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ เป็นล้อใหม่ตัวโชว์นะครับ ลาย S วัน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลาย S วัน ขอบ สิบเจ็ด นะครับ กว้าง แปด นิ้วนะครับ ออฟ สามสิบห้า นะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ สีก้านแดงแก้วขอบเงานะครับ หนาๆเลยนะครับ การันตีงานไทย เค เค นะครับ ออฟลึกมากนะครับ เท่าฝ่ามือนะครับ แล้วก็เอ่อก้านกลมมีมิติสวยนะครับ ก็ใส่กับ รถนะครับ ก็สวยเลยไม่ล้นซุ้มนะครับผม ไม่ล้นซุ้มนะครับ สวยเลยนะครับ ก็เป็นรีวิวล้อแม็กให้รอบคันนะครับผมก็ชุดนี้นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็ ร้านเรานะครับนำมาลดราคาล้างสต็อกเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลูกค้ามีล้อเก่ามา turn นะครับ เป็นล้อแตกมานะครับ ก็ตีให้ สองพัน บาทนะครับ ลูกค้าจ่ายเพิ่มแค่ แปดพันเก้าร้อย บาท ได้ล้อใหม่มือหนึ่งลาย S วัน งาน เค เค นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าไปซื้อใหม่แพงมากนะครับ ตามร้านนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับล้อแม็กลาย S วัน นะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับ ผมยังมีเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ สีแดงแก้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ รีวิวสวยๆประมาณนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต่อไปก็มาชมภาพนิ่งกันบ้างนะครับผม ก็ใส่รถแล้วสวยๆเลยนะครับ ไม่ล้นจนเกินไปนะครับ มิติได้เลยนะครับผมออฟลึกนะครับ สวยๆเลยนะครับ สีสันสวยงามตัดกันสวยงามนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อหาเราได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมเราขึ้นให้ท่านแล้วนะครับผม ก็ เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาลองเทียบได้นะครับ สินค้าดีราคาถูกนะครับ มีน้อยนะครับผม มีน้อยนะครับ เหลืออีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ